โอเคนะครับ มาดู ปฏิกิริยา concerted reaction อันแรกนะครับ ที่ครูจะสอน concerted reaction ก็หมายหมายถึงปฏิกิริยาที่มันเกิดขึ้น step เดียว ขั้นตอนเดียวสั้นๆนะผ่าน in ผ่าน intermediate เดียวแล้วก็กลายเป็น product เลย นะฮะตัวที่ well known มากๆนะครับก็คือปฏิกิริยา Diels-Alder reaction Diels-Alder reaction ก็เป็น ปฏิกิริยาที่ เป็น cycloaddition นะฮะ ระหว่าง diene กับ dienophile นะครับ dienophile ก็ เป็น alkene diene ก็ มีพันธะคู่สองตัวอย่างนี้นะครับ เช่น ตัวอย่าง นี้นะครับ หนึ่งสาม butadiene ตัวนี้เป็น diene ทำยากับ dienophile เกิดปฏิกิริยา step เดียวนะฮะได้ adduct นะได้ adduct ของ Diels-Alder adduct มา ก็เป็นปฏิกิริยาที่คุ้นเคยกันนะฮะเรียนมาแต่ปริญญาตรีแล้ว พวก alkene ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะฮะเป็น diene ได้เช่นกัน เช่นตัวนี้ใช้ หนึ่งสาม butadiene อันนี้เป็น diene ส่วน dienophile ก็ใช้ alkyne นะครับ ใช้สอง butyl dioate นะฮะมี หมู่ที่มาเกาะเป็นเอสเทอร์นะครับ ก็เป็น dienophile ก็เกิดได้เช่นกัน นะครับ เวลาเกิดปฏิกิริยาก็ cyclization นะฮะได้เป็น Diels-Alder adduct ตัวนี้ ก็จะให้ cyclic product ออกมานะฮะ ตัว ปฏิกิริยาที่เกิดนะฮะเขาบอกว่าน่าจะเกิดผ่าน step เดียวลักษณะนี้นะฮะ เกิด cyclization ลักษณะอย่างนี้ นะปิดปิดอย่างนี้ก็ diene dienophile ก็ได้ adduct ออกมานะ วงที่เสถียรที่สุดก็คือวงหกเหลี่ยมนะครับ เวลามันเกิดก็ จะได้วงหกเหลี่ยมนะครับ เป็น ซี ซี bond connect กันนะใช้ความร้อน Stereospecific ก็เป็น regioselective นะครับ ถ้า conformation นะฮะ ของ alkene เนี่ยก็จะมี cis กับ trans นะครับตัวที่เป็น trans จะเกิดไม่ดีนะฮะจะเกิด อาจจะต้องเปลี่ยน conformation ก่อนนะครับมาเป็น cis ถึงจะเกิดได้ดี แต่ว่า ก็มีข้อจำกัดนะครับสำหรับสารบางชนิดนะที่เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว trans trans form ก็พลังงาน ศักย์ในโมเลกุลนี้จะต่ำ โมเลกุลค่อนข้างเสถียรกว่า cis นะครับ แต่ถ้าเป็นโมเลกุลที่ steric ไม่ค่อยมากก็สามารถเปลี่ยนเป็น cis ได้ แล้วก็ตัว cis cis form นี่แหละ เป็น diene ที่ดีนะฮะ แล้วก็สามารถเกิดปฏิกิริยา Diels-Alder ได้ เขาบอกว่า the conformation of the diene must be cis form ต้องเป็น cis ถึงจะเกิด ซึ่งก็มีข้อจำกัดนะข้อจำกัดของมันก็เกี่ยวกับ steric นะ steric restriction เช่นกรณีของ สอง แซด สี่ แซด สอง สี่ hexadiene ตัวนี้นะฮะ มี steric ของหมู่ เมทิล นะหมู่เมทิลเนี่ยค่อนข้าง steric เพราะนั้นเนี่ยเวลา มันจะ เปลี่ยนนะจาก trans มาเป็น cis เนี่ยนะเมทิลสองหมู่นี้จะ ค่อนอาจเกะกะนะจะผลักกัน นะซึ่งพลังงานจะสูงมาก การเกิด cis ก็เกิดได้ลำบากนะครับ นั้นปฏิกิริยา เวลาจะเกิด cyclization ก็เกิดก็ได้ค่อนข้างยากค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะฮะ จาก trans เปลี่ยนมาเป็น cis ตัว พลังงานนะฮะความร้อนที่ใช้ในการเกิด cyclization นะฮะก็ขึ้นกับ สารตั้งต้นนะครับว่า มีหมู่ดึงอิเล็กตรอนหรือหมู่ให้อิเล็กตรอนนะฮะ มีตัวช่วยนะให้มันเกิดปฏิกิริยาได้เร็วขึ้นอย่างไรบ้างนะครับขึ้นกับ substituent ที่มาเกาะ นะฮะ เช่นถ้าปฏิกิริยาแรกเนี่ยหนึ่ง สาม บิวตาไดอีนทำยากับเอทิลีน อันนี้โดย general นะครับปฏิกิริยาก็ใช้ pressure ใช้ความร้อน เกิด cyclization แล้วก็ปิด นะครับ อันนี้คือ ซี ซี bond ต่อกันเพียวๆ แต่ถ้ามี หมู่ที่ดึงอิเล็กตรอนนะครับมาอยู่ กับ dienophile นะฮะ ก็เกิดได้เช่นกันนะครับ ใช้อุณหภูมิประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ cyclization ตำแหน่งนี้ นะฮะ ก็คือมันส่งอิเล็กตรอนมา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีหมู่ที่เป็น electron releasing group นะเช่นเมทิลนะมาเกาะ มันก็จะช่วย ให้เกิดปฏิกิริยาได้ดีขึ้นนะตัวนี้นะฮะสอง สามไดเมทิล หนึ่ง สามบิวตาไดอีนนะก็จะเกิดปฏิกิริยาได้ดีขึ้น นะครับอุณหภูมิที่ใช้ก็ต่ำลง สามสิบ องศาก็เกิดละ นะฮะ นะ Dienophile ตัวเดียวกัน แต่ว่า diene ต่างกัน ต่างกันที่มี electron releasing group มาเกาะ เพราะฉะนั้น electron withdrawing group กับ electron releasing group มีผล ในการเกิดปฏิกิริยามาก นะตัวอย่างของ electron releasing group ก็เช่น methyl alkyl นะครับ พวก ether ester พวกนี้เป็นต้น ส่วนพวก withdrawing group ก็เช่นพวก aldehyde ketone carboxyl นะพวก ester เช่นกันนะครับ ester เป็นได้เป็นได้ทั้ง releasing group และ withdrawing group nitro พวก cyano พวกนี้นะครับ มีผลต่อ อการเกิดปฏิกิริยาเกิดยากเกิดง่าย นะครับ ในกลุ่มของ Diels-Alder นะ cyclization สามารถเกิดพวก bicyclic ได้เช่นกันนะครับ เช่นใช้ diene เป็น cyclopentadiene นะ ทำยากับ dienophile เอาเอา starting material สองตัวทำยากัน ก็เกิดปฏิกิริยานะฮะ มันเกิดปฏิกิริยากันเอง คือคือตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็น dienophile ตัวหนึ่งทำหน้าที่เป็น diene ที่อุณหภูมิห้องเกิดได้นะฮะ จำก็เป็น bicyclic อย่างนี้ นะเป็น dicyclopentadiene นะฮะ ลักษณะก็เป็น endo นะ endo ก็คือมุมแหลมๆกับ วงห้าเหลี่ยมต้องชี้คนละด้านกัน เพราะมันมี steric ต้องผลักกัน ถ้าดูนะฮะเนี่ย แหลมๆเนี่ยกับห้าเหลี่ยมเนี่ยต้องผลักกันนี่อยู่ในรูปของ endo ว่ามัน steric มันผลักกันมันจะอยู่เงี้ยนะครับนี่เกิดได้นะเกิดได้ง่ายด้วย นะแต่ถ้าจะจะ cleave มันออก pyrolyze นะครับก็ใช้อุณหภูมิสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ pyrolysis cleave ปุ๊บกลับได้เป็นสารตั้งต้น นะ เพราะฉะนั้นเวลาสั่งซื้อตัว cyclopentadiene มานะครับ จะต้องมี stabilizer ตัวรักษา เสถียรภาพไม่ให้มันเกิด bicyclic นะครับจาก Diels-Alder เพราะมันเกิดได้ที่ room temperature นะ ตัว Diels-Alder reaction นะฮะมันก็เวลาเกิดปฏิกิริยาฟอร์มปุ๊บนะฮะ เกิดเป็นวงปุ๊บนะในกรณีของ bicyclic นะ ตัว ได dienophile นะที่มาเกาะกับ diene นะฮะ ตัว substituent หมู่ที่มาเกาะ นะก็จะ ชี้ได้ สอง ทิศก็คือ exo กับ endo ซึ่ง ขึ้นกับ steric energy นะฮะของโมเลกุลด้วยนะครับ ถ้ามัน steric มากมันจะมันจะชี้กันคนละด้าน นะก็จะมี ระบุ exo endo ได้ ดูดูตัวอย่างดูตัวอย่างตัวนี้นะฮะ ทิศทางของ dienophile นะฮะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมัน จะ อยู่ในทิศตัวที่มาเกาะนะจะอยู่ในทิศของ endo ซะเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าเหตุผลก็คือ steric เช่นตัวนี้นะฮะ cyclopentadiene ทำหน้าที่เป็น diene นะครับ ทำยากับ methyl propanoate นะครับ propanoate เป็น alkene ทำยานะฮะ cyclization นะปิดปุ๊บ bond นี้ก็ กลายเป็นพันธะเดี่ยวทันที นะครับ ตัว เอสเทอร์ นะฮะ ตัว carboxylate methyl carboxylate เนี่ยจะชี้ลงด้านล่างอยู่ใน orientation แบบ endo นะฮะต้องอยู่คนละทิศกับคาร์บอนตำแหน่งที่เจ็ด ว่าเหตุผลก็คือมันมัน steric นะเวลาเขียนก็เขียนอย่างนี้ เขียนเป็นเส้นปะคือชี้เข้าไปในกระดาน ถ้าถ้าเขียนลักษณะของสามมิติก็เป็นอย่างนี้นะครับอยู่รูป endo เวลาอ่านตัวนี้นะฮะ methyl bicyclo สอง สอง หนึ่ง สอง ก็คือคาร์บอนสองตัว สอง สอง แล้วก็หนึ่งก็คือตัว bicyclic นะครับ H ห้าตำแหน่งที่ห้ามี ene แล้วก็ endo สอง carboxylate โอเคนะครับเป็น racemic นะฮะมี chiral อยู่หนึ่งตัว configuration ของ dienophile ก็ จะเหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิม มายังไงก็อย่างนั้น เช่นตัวนี้มาในรูปของ cis นะทำยากับ butadiene นะเกิดเป็นวง นะฮะ มา cis ก็ product ก็เป็น cis นะครับ cis dienophile product ก็ได้ dimethyl cis สี่ cyclo hexene หนึ่ง สอง dicarboxylate ได้ cis เหมือนกัน ถ้ามาแบบ trans นะเกิด cyclization Diels Alder เสร็จปุ๊บ product ก็ได้ trans dimethyl trans สี่ cyclo hexene หนึ่ง สอง dicarboxylate เป็น racemic นะฮะ มี chiral สองตำแหน่ง เขาบอกว่า the uh, the configuration of uh, dienophile is retained นะครับ ก็เหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม มายังไงก็มาอย่างนั้น ในในกรณีของของของ diene ล่ะ เป็นยังไง diene ก็เช่นกันนะครับ ก็ retain เช่นกันอ่า diene คือตัวนี้ อ่า ไวแอนไฮไดนะครับทำยา อันนี้เป็น new เป็น dienophile ตัวนี้เป็น diene นะฮะ ก็อยู่ใน endo นะฮะ endo ก็ชี้คนละด้าน ตัวนี้ตัว configuration ของ diene นะต้องชี้คนละด้านหลังจากที่ฟอร์มกันเสร็จแล้ว เหตุผลคือมัน steric ซี เอช สาม กับ หมู่แลคโตนนี้นะฮะจะผลักกัน อ่ะถ้าเป็นตัวที่สอง นะในลักษณะของ trans อันนี้ cis นะฮะ cis ก็ได้ cis ถ้า trans trans ก็ได้ trans นะครับ trans ก็ได้ trans เช่นกัน ชี้เข้าไปข้างในแล้วชี้ออกมาข้างนอก นะ mechanism ของ Diels-Alder เนี่ยเขาก็ไม่มี ปรากฏนะครับว่ามันจะเป็น ionic intermediate หรือว่าเป็น radical กันแน่นะฮะ แต่ว่า นักเคมีก็ ระบุไว้ชัดเจนนะบอกว่า Diels-Alder reaction เนี่ยเป็น concerted concerted pericyclic reaction นะก็เป็นปฏิกิริยาที่ เป็นปฏิกิริยา step เดียว นะฮะอยู่ในในกลุ่มของ pericyclic reaction ก็คือเกิด step เดียว ไม่มี intermediate นะครับ แต่ว่าเขาบอกว่ามันน่าจะเกิดผ่าน mechanism นะฮะ เกิด คล้ายๆกับ ผ่าน intermediate ของ aromatic นะฮะ ก็ต้องมาดูนะครับว่า ปฏิกิริยาที่คล้ายๆกันเนี่ยที่เป็น pericyclic reaction คล้ายๆกับ Diels-Alder เกิด step เดียว ไม่มี intermediate เกิดปุ๊บจัมปุ๊บ เกิดวงเลยเนี่ย นะมีอะไรบ้าง ตัว mechanism ของอ ของ Diels-Alder นะฮะเขาก็ อธิบายไว้ประมาณนี้นะฮะ เช่นตัวนี้ก็ pentadiene นะทำปฏิกิริยากับ dienophile ตัวนี้ อ่ามันมันจะเป็นอ่าเป็น plane นะสอง plane เนี่ยมาทำปฏิกิริยากันแล้วหัน เข้ามานะฮะ ก็ก็หันไดได dienophile หันตรงกับ diene นะครับ เนี่ยแล้วก็เกิดเกิดปฏิกิริยากันนะฮะ step เดียว นะพายอิเล็กตรอนก็ shift มาเกิดการ form bond นะนี่ shift เกิด double bond พันธะเดี่ยวก็เป็น double bond นะฮะตัวนี้ก็ shift มาก็เกิดการ form bond ลักษณะนี้ นะฮะโมเลกุลก็จะบิดนะฮะ ตำแหน่งที่สองก็ก็จะ move ขึ้นไป นะครับ ตัว methyl acetate นะครับ ก็ก็ดันลงมาอยู่คนละด้าน กับมุมนี้นะครับ เนี่ยอยู่คนละด้านกัน อยู่ในในตำแหน่ง endo นะอยู่ในตำแหน่ง endo นะ exo คือด้านนี้ endo คือชี้ลง นะ mechanism ของ Diels-Alder นะเกิด step เดียว นะฮะ concerted pericyclic reaction jump ปุ๊บเกิดได้เลย แต่เขาบอกว่ามันมันคล้ายๆว่ามันจะมีแม้ไม่มี intermediate แต่ว่า transition state เป็น aromatic transition state นะฮะตามกฎของ Huckel criteria of aromaticity ก็คือ ซี เอ็น บวกสอง นะเขาดูแล้วว่ามันน่าจะเกิด มันเป็น aromatic transition state แน่ๆนะครับ ซึ่ง ตัว aromatic transition state ตัวอย่างที่เห็นเนี่ยก็เช่นนะฮะ พวกปฏิกิริยา decarboxylation ของ beta keto acid แล้วก็พวก beta dicarboxylic acid เช่นตัวนี้ เกิด step เดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะไล่คาร์บอนไดออกไซด์ออก ได้คาร์บอนิลบวกคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้ก็ enol enol ก็ tautomerize กลายเป็นคีโต อ่ะอีกอันนึงก็ Cope elimination of amine N oxide คล้ายๆกันครับ lone pair จับไฮโดรเจน shift ไล่ออกนะครับ ก็ได้ alkene แล้วก็บวกกับ N N dimethyl หนึ่งไฮไฮ hydroxylamine นะครับ hydroxylamine ตัวนี้ step เดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ decarboxylate step เดียวปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะ Cope elimination disorder ก็เช่นกัน step เดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะแต่ว่าเป็น aromatic transition state ไม่มี intermediate นะ cyclization ปุ๊บปิดวงเป็น adduct ทันที ถ้า pyrolysis ก็ก็ cleave ออกกลับคืนนะครับได้เช่นกัน ซึ่งปฏิกิริยาในลักษณะนี้นะฮะก็มีหลายตัว นะฮะ ที่เป็น aromatic transition state เช่น Claisen rearrangement นะหรือว่า Cope rearrangement นะครับคล้ายๆกัน นะฮะ ดูตัวอย่างของของ Claisen rearrangement ก็เป็น thermal rearrangement ใช้ความร้อน disorder เมื่อกี้ก็ใช้ความร้อน นะ ของ aryl pentyl ether ลองดูนะฮะตัวนี้ aryl pentyl ether เปลี่ยนเป็นสอง aryl phenol ตัวนี้ ใช้ความร้อน สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ นะฮะกลายเป็นสอง aryl phenol mechanism ก็คืออย่างนี้ เกิด step เดียว คล้ายๆกัน นะฮะ pi electron shift shift ปึ๊บ นะฮะ เป็น aromatic transition state six mem ผ่าน six membered ring ได้ตัวนี้ อันนี้ keto keto ก็เปลี่ยนเป็น enol ปกติคีโตจะเสถียรกว่า enol แต่ในกรณี ต้องเป็น tautomerize ไปเป็น enol form เพราะว่า enol เสถียรกว่าด้วยเหตุผลของมันกลายเป็น aromatic ณวงนี้ นะเป็น aromatic แล้วมันเสถียรกว่า แม้ว่าคีโตจะเสถียรกว่า enol แต่มันเป็น aromatic ของ enol แล้วเสถียรกว่า เลยได้ aryl phenol มา ตัวนี้นะครับ อีกตัว นะครับ อีกตัวก็คือ Cope rearrangement เป็น thermal isomerization เช่นกัน ยกตัวอย่าง ของ หนึ่งห้า diene ตัวนี้นะครับ หนึ่งห้า diene shift เห็นฮะ heat ใช้ความร้อน heat นะฮะ คล้ายๆกับ Diels Alder เลยนะฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นนะฮะเปลี่ยนข้าง จาก สามสาม dimethyl หนึ่งห้า hexadiene ก็ได้ heptadiene นะฮะนี่ก็เป็นตัวอย่างของ Cope rearrangement ก็ โจทย์นะฮะก็ให้นิสิตลองไปทำดู